โอ๊ย ไหนจะค่าชุดค่ารถ ค่าของขวัญ
เงินหมดแน่ หาแมลงสาบใส่ขวดแช่น้ำปลาไว้เลย เอาไว้เป็นเสบียง
ทุเรศกินเองไปเลย นี่ไงแมลงสาบกินเองเลย
อุ้ย ก็ดีสิ
อี หลิว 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 มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอก เออนี่เราสามคนได้ออกมาเจอกันทั้งที งั้นหาอะไรสนุกสนุกทำดีไหม
อะไรอ่ะ
ก็ไปช่วยน้ำขิงเลือกชุดที่จะใส่ไปงานไง ดีปะ
ดีนะ
งั้นหลังกินเสร็จเนาะ
ซื้อกิน อืม
ไม่ชอบสักชุดเลยเหรอน้ำขิง นี่ ได้มาสองอะจ้า
ก็น้ำขิงอยากได้ที่ดูดีแล้วก็ไม่เวอร์ไปนี่ไม่ใช่ซื้อมาแล้วก็ใส่ได้ครั้งเดียว
นี่น้ำขิงตัวนี้เป็นไง
เฮ้ยดูเข้าท่าแฮะ เป็นไง
เฮ้ย เหมาะ
โอเค
น่ารักนะ ตัวนี้แหละ
อืม
เหมาะออก
เนอะ
เนาะ
เออ พี่คะ พี่คะตัวนี้เท่าไหร่คะ
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
เกือบพันน่ะ
เนื้อผ้าดี pattern สวยอย่างเงี้ยค่ะ ที่อื่นเขาขายกันสามสี่พันนะคะ
โอ้ยคุณพี่คะลดให้นิดนึงไม่ได้หรอคะนะนะคนสวย
นะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะเก้าร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ยนิดนึงจริงด้วย
ลดอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเอ่อส่งมาแพงค่ะ พี่ขายได้กำไรนิดเดียวจริงๆนะคะ
อืม
วิน้ำขิง ชอบไม่ใช่หรอ ซื้อไปเถอะ
เฮ้ยแต่ว่า น้ำขิงเสียดายเงินน่ะ ปกติน้ำขิงใส่เสื้อตัวไม่เกินสามร้อยเลยนะ ไหนจะค่าเช่าหอค่ากินค่ารถแล้วก็ต้องส่งให้แม่อีก เฮ้ยไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวโอ้ งั้นเราสองคนหารกันซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้น้ำขิงดีไหม
เฮ้ย เอาดิ
เอา
เฮ้ยจะบ้าเหรอยังไม่ใกล้วันเกิดน้ำขิงเลยนะ
เอาก็อยากให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า ทำไมล่ะ
ใช่ พี่ค่ะเอาตัวนี้เลยค่ะ
ได้จ้ะ
อืมขอบใจนะ
ได้ชุดสักที